เคยไหมคะที่เมื่ออายุมากขึ้นแล้วรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังเหมือนโลกหมุนเร็วเกินไปจนเราตามไม่ทันใครหลายคน เมื่ออายุเลยหกสิบหลายท่านอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูง หรือความสำเร็จในชีวิตเริ่มสั่นคลอนไม่มั่นคงเหมือนเก่า วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า เสาหลัก ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่จะช่วยค้ำจุนชีวิตหลังอายุ หกสิบ ให้มั่นคงแม้จะไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ก็ยังยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเสาหลักเหล่านี้เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางชีวิต ซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วจากผู้คนมากมายว่าสามารถนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เสาหลักแรกคือเสาหลักแห่งสันติสุขภายใน เมื่ออายุมากขึ้นเรื่องราวภายนอกมักควบคุมได้ยากขึ้น ทั้งชีวิตครอบครัวความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปหรือโลกภายนอกที่เคยคึกคักแต่กลับเงียบเหงาลงสันติสุขภายในจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พระพุทธศาสนาสอนว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว สิ่งที่เราคิดเราก็จะเป็นเช่นนั้น หากจิตใจสงบเราจะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งรอบข้าง การฝึกสมาธิการมีสติและการปล่อยวางคือเครื่องมือสำคัญในการสร้างสันติสุขภายในลองนึกถึงคนที่ใช้ชีวิตไล่ตามความสำเร็จภายนอกมาตลอดพออายุมากขึ้นกลับกระสับกระส่าย เพราะไม่เคยฝึกใจให้สงบเขามองหาความสุขจากภายนอกแต่กลับผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเขาหันกลับมามองภายในใช้เวลาอยู่กับความเงียบและการใคร่ครวญจึงพบกับความสงบที่ไม่สิ่งใดทำลายได้วิธีสร้างเสาหลักนี้คือการฝึกสติทุกวันนั่งสงบนิ่งสังเกตความคิดของตนเองแล้วปล่อยให้ความคิดผ่านไปเหมือนเมฆลอยบนท้องฟ้ายอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตเพราะไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ใดๆการปล่อยวางจากความยึดติดในผลลัพธ์และการหมั่นมองหาสิ่งดีๆรอบตัวจดจ่อกับความงดงามของปัจจุบันจะช่วยให้เกิดความสงบใจแทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่สูญเสียไปสันติสุขภายในไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาแต่คือการเรียนรู้ที่จะสงบอยู่ท่ามกลางพายุร้าย เสาหลักที่สองคือเสาหลักแห่งสุขภาพและความมีชีวิตชีวา ร่างกายเปรียบเสมือนวิหารที่บรรจุจิตวิญญาณของเราเมื่ออายุมากขึ้น การดูแลรักษาร่างกายยิ่งสำคัญเพื่อให้เรายังคงมีอิสระและรักษาคุณค่าในตนเองเสาหลักนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอและมีวินัย พระพุทธศาสนาสอนเรื่องทางสายกลางการดูแลสุขภาพก็เช่นเดียวกันไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปหากใช้ชีวิตสุดโต่งไม่ว่าจะตามใจตนเองเกินไปหรือหักโหมจนร่างกายทรุดโทรมย่อมส่งผลเสียต่อวัยชรา แต่แม้อายุจะล่วงเลยถึงหกสิบก็ยังไม่สายหากเริ่มหันมาดูแลสุขภาพเช่นการออกกำลังกายเบาๆกินอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนเพียงพอเพียงไม่กี่เดือนก็อาจทำให้รู้สึกสดชื่นมีกำลังใจและมีแรงทำสิ่งที่รักได้อีกครั้ง การเสริมสร้างเสาหลักนี้ทำได้โดยการเคลื่อนไหวร่างกายทุกวันไม่ว่าจะเป็นโยคะเดินเล่นหรือยืดเส้นยืดสายเพื่อให้ร่างกายยืดหยุ่นและจิตใจผ่อนคลายเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเน้นอาหารสดใหม่ปรุงแต่งน้อยเพื่อเป็นพลังงานแก่ร่างกายและพักผ่อนให้เพียงพอการนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ สุขภาพที่ดีไม่ใช่เพียงความแข็งแรงของร่างกายแต่คือการสร้างสมดุลระหว่างกายและใจ เสาหลักที่สามคือเสาหลักแห่งอิสรภาพทางการเงิน เรื่องการเงินไม่ใช่สิ่งต้องห้ามหากแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สมดุล การมีอิสรภาพทางการเงินจะช่วยให้เรามีศักดิ์ศรีและยังคงความเป็นอิสระแม้ในวัยชราสุภาษิตไทยกล่าวไว้ว่าคนฉลาดเตรียมทรัพยากรเหมือนแม่น้ำเตรียมตลิ่ง แม้ครอบครัวอาจให้การสนับสนุนแต่หากพึ่งพาผู้อื่น ทางการเงินมากเกินไปย่อมนำไปสู่ความยากลำบาก และการสูญเสียอิสรภาพลองนึกถึงคนที่เก็บออมและลงทุนอย่างชาญฉลาดตั้งแต่วัยหนุ่มพออายุถึงหกสิบปีเขาก็มีความมั่นคงไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต อิสรภาพทางการเงินคือการไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายสามารถใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้ตรงกันข้ามกับผู้ที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเมื่ออายุมากขึ้น ก็ต้องพึ่งพาผู้อื่น ทำให้ขาดความมั่นคงและกลายเป็นภาระของคนรอบข้าง วิธีเสริมสร้างเสาหลักนี้คือการใช้ชีวิตให้สมดุลกับรายได้ลดความฟุ่มเฟือยวางแผนสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันและสร้างกองทุนฉุกเฉินไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าการครอบครองสิ่งของลงทุนในสิ่งที่สร้างความสุขและความหมายให้กับชีวิตไม่ใช่สิ่งของที่ไม่จำเป็น อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่การร่ำรวยแต่คือการมีชีวิตที่ปราศจากความกังวลเรื่องเงิน เสาหลักที่สี่คือเสาหลักแห่งความสัมพันธ์ที่มีความหมาย แม้ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่ความสัมพันธ์ ที่ดียังคงเป็นสิ่งสำคัญความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณหากขึ้นอยู่กับความจริงใจความเคารพ และการเติบโตไปด้วยกัน ปรัชญาพุทธศาสนาเน้นย้ำถึงคุณค่าของกัลยาณมิตร หรือมิตรภาพทางจิตวิญญาณซึ่งต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันเพื่อก้าวไปสู่ความรู้แจ้ง เมื่ออายุ หกสิบ วงสังคมอาจเล็กลงแต่คุณภาพของความสัมพันธ์สำคัญกว่าปริมาณลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ถูกรายล้อมด้วยผู้คนที่รักเขาอย่างจริงใจความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ความผูกพันหากแต่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจอันแท้จริง ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขและความอบอุ่นมากกว่าความสัมพันธ์แบบผิวเผิน วิธีบ่มเพาะเสาหลักนี้คือการให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณใช้เวลากับคนที่นำพลังบวกมาสู่ชีวิตฝึกความเมตตาและความเข้าใจรับฟังมากกว่าตัดสินและสร้างความไว้วางใจปล่อยวางความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอย่าเสียเวลาอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อยล้าหรือไม่มีความสุข ในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นด้วยเมตตาและความเคารพซึ่งกันและกันจะมอบความอบอุ่นแม้ในวันที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด เสาหลักที่ห้าคือเสาหลักแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการมีเป้าหมาย เสาหลักสุดท้ายนี้จะช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีความหมายแม้ในยามบั้นปลายเราควรมองชีวิต เป็นการเดินทางแห่งการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเมื่อใดที่จิตหยุดแสวงหาวิญญาณก็เริ่มอ่อนล้า พระสูตรทางพุทธศาสนากล่าวไว้ว่าแม้อายุจะล่วงเลยถึงหกสิบปีชีวิตก็ยังมีโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆการเป็นอาสาสมัครหรือการค้นพบสิ่งที่รักอีกครั้ง การมีเป้าหมายในชีวิตทำให้จิตวิญญาณสดชื่นมีพลังลองนึกถึงคนที่ไม่ปล่อยให้ชีวิตหลังเกษียณจมอยู่กับความจำเจแต่เลือกใช้เวลาทำในสิ่งที่ตนรักเช่นการวาดภาพเพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่นำความสุขมาสู่ผู้อื่นและทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจ หรืออีกคนหนึ่งที่ใช้เวลาว่างไปสอนหนังสือให้เด็กๆทำให้เขารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและมีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้ง วิธีเสริมสร้างเสาหลักนี้คือการรักษาความใฝ่รู้อ่านหนังสือค้นคว้าและตั้งคำถามอยู่เสมอแบ่งปันความรู้และความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นค้นหาสิ่งที่รักและทำมันอย่างเต็มที่มุ่งไปที่กิจกรรมที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และความสุขเป้าหมายในชีวิตเปรียบเสมือนแสงสว่างที่จะนำทางแม้ในวันที่มืดมนที่สุด เมื่อมองย้อนกลับไปยังทั้งห้าเสาหลักจะเห็นว่านี่ไม่ใช่เพียงแนวทางการใช้ชีวิตแต่ยังเป็นมรดกที่คุณสามารถส่งต่อให้คนรุ่นหลังเมื่อคุณมีสันติสุขภายในมีสุขภาพที่ดีมีอิสรภาพทางการเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีเป้าหมายในชีวิตคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ชีวิตของคุณจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการดำเนินชีวิตอย่างมีสตินั้นทรงพลังเพียงใดการให้ความสำคัญกับเสาหลัก ทั้งห้าแสดงให้เห็นว่าการแก่ตัวไม่ใช่ความเสื่อมถอยแต่เป็นการขัดเกลาชีวิตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปชีวิตจะมอบของขวัญล้ำค่านั่นคือโอกาสที่จะได้จดจ่อกับสิ่งสำคัญจริงๆเสียงรบกวนต่างๆในชีวิตจะค่อยๆจางหายเหลือไว้เพียงความเรียบง่ายความชัดเจนและสติปัญญา การยึดมั่นในห้าเสาหลักนี้จะสร้างฐานที่มั่นคงไม่เพียงแต่ค้ำจุนชีวิตของคุณหากยังส่งต่อความแข็งแกร่งและความสงบสุขให้กับผู้คนรอบข้างหลักธรรมเตือนใจเราว่าเมื่อปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นเราจะสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆจงปล่อยวางความต้องการที่จะพึ่งพาผู้อื่นเพื่อความสุขและความสำเร็จแล้วหันมาสร้างเสาหลักภายในตัวเองเพื่อชีวิตที่สงบสุขมั่นคงและมีความหมาย นี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตหากแต่เป็นการเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ลึกซึ้งและมีคุณค่ามากกว่าเดิมขอให้คุณก้าวเดินไปบนเส้นทางนี้อย่างสง่างาม และตระหนักว่าที่พึ่งที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในใจของคุณเอง ขอให้หลักธรรมและข้อคิดเหล่านี้เป็นดั่งแสงสว่างนำทางชีวิตนำคุณไปสู่ความสุขความสงบ และความสำเร็จในทุกด้าน